สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ModernLaw Academy อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเรื่องตัวแทน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด อันว่าสัญญาตัวแทนนั้นคือสัญญาซึ่งให้บุคคลหนึ่งเรียกว่าตัวแทน มีอำนาจทำการแทนบุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าตัวการ และตกลงจะกระทำการดังนั้น อันความเป็นตัวแทนนั้นจะเป็นโดยตั้งแต่งแสดงออกชัด หรือโดยปริยายก็ย่อมได้ สัญญาตัวแทนมีลักษณะเป็นสัญญาสองฝ่ายระหว่างตัวการกับตัวแทน โดยตัวการมอบอำนาจให้ตัวแทนไปกระทำการแทน จึงเป็นสัญญาที่เกิดจากคำเสนอและคำสนอง ตามหลักของการเกิดสัญญา โดยข้อความในมาตรา เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้มีคำว่าตกลง ซึ่งก็หมายความว่าคำเสนอและคำสนองจะต้องตรงกันจึงจะเกิดเป็นสัญญาตัวแทนขึ้น การตกลงนั้นอาจเป็นการตกลงโดยชัดแจ้ง หรือตกลงกันโดยปริยายก็ได้ ถ้าเป็นการตกลงกันโดยตรงก็ไม่มีปัญหายุ่งยาก เพราะเห็นได้ชัดว่าคู่กรณีได้แสดงเจตนาเป็นตัวการตัวแทนกัน แต่ถ้าเป็นการตกลงโดยปริยายก็อาจเกิดปัญหาขึ้นได้ว่าได้มีการตกลงกันแล้วหรือยัง ทั้งนี้สัญญาตัวแทนจะต้องอยู่ในบังคับของบทบัญญัติว่าด้วยนิติกรรมสัญญา ก็คือต้องมีวัตถุประสงค์ไม่เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการพ้นวิสัย หรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ดังนั้นถ้ามีการตั้งตัวแทนไปทำสัญญาซื้อขายสิ่งที่ผิดกฎหมาย สัญญาตัวแทนก็ย่อมเป็นโมฆะ อนึ่งสัญญาตัวแทนโดยทั่วไปจะไม่มีแบบซึ่งอาจเกิดขึ้นจากการตกลงด้วยวาจา หรือตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ และอาจแต่งตั้งโดยแสดงออกชัด หรือโดยปริยายก็ได้ คำว่าทำการแทน หมายความว่า ตามสัญญาตัวแทนนั้นเมื่อพิจารณาเนื้อความของบทบัญญัติตามมาตรา แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ประกอบกับมาตรา แปดร้อยยี่สิบ เห็นได้ว่าสัญญาตัวแทนเป็นสัญญาที่ให้ตัวแทนไปติดต่อสัมพันธ์กับบุคคลภายนอก อันเป็นบุคคลที่สาม ดังนั้นคำว่าทำการแทน จึงต้องเป็นการทำกิจกรรมที่ทำแทนตัวการต่อบุคคลที่สาม คือมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการติดต่อกับบุคคลที่สาม โดยอาจเป็นการติดต่อทำสัญญาแทนตัวการ เช่น ซื้อขาย เช่าซื้อ กู้ยืมเงิน จำนอง ประนีประนอมยอมความ หรืออาจเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียว เช่น ชำระหนี้ ปลดหนี้ หักลบ หักลบกลบหนี้ บอกเลิกสัญญา บอกกล่าวบังคับจำนอง หรือรับสภาพหนี้ เป็นต้น หลักสำคัญของการเป็นตัวการ ผู้ที่จะเป็นตัวการได้นั้นจะต้องมีความสามารถที่จะทำการนั้นด้วยตนเองได้อยู่แล้ว จึงจะตั้งจึงจะตั้งตัวแทนให้ไปทำการนั้นๆแทนตนได้ ถ้าหากตัวเองยังไม่สามารถทำการนั้นๆได้แล้ว ก็ไม่อาจตั้งตัวการให้ผู้อื่นไปกระทำการแทนตนได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ถ้าหากสามารถทำกิจการใดได้ด้วยตนเอง ย่อมตั้งตัวแทนทำการได้ แต่ถ้าไม่มีความสามารถทำการใดได้ด้วยตนเอง ก็ย่อมตั้งตัวแทนให้ทำการนั้นไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ตัวการต้องมีความสามารถ ซึ่งความสามารถในที่นี้หมายถึง ความสามารถในการใช้สิทธิหรือมีสิทธิตามกฎหมาย หลักสำคัญของการเป็นตัวแทน ในการเป็นตัวแทนนั้น จุดสำคัญของการเป็นตัวแทน ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถของตัวแทน ทั้งนี้ เพราะถ้าตัวการตั้งผู้เยาว์หรือบุคคลผู้ไร้ความสามารถเป็นตัวแทนของตน ตัวการก็ต้องผูกพันต่อบุคคลภายนอกในกิจการที่ตัวแทนกระทำด้วย แต่การเป็นตัวแทนประเด็นสำคัญอยู่ที่การตกลงของตัวการ ยินยอมรับทำการแทน ซึ่งอาจเป็นการตกลงโดยชัดแจ้งด้วยวาจา ลายลักษณ์อักษร หรือโดยปริยายก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าสัญญาการตั้งตัวแทนนั้นต้องมีวัตถุประสงค์ที่ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่เป็นการพ้นวิสัย มิฉะนั้นสัญญาตัวแทนจะตกเป็นโมฆะ การตั้งตัวแทนหรือการเกิดขึ้นของสัญญาตัวแทน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง วรรคสอง บัญญัติว่า อันความเป็นตัวแทนนั้นจะเป็นโดยแต่งตั้งแต่งแสดงออกชัดหรือโดยปริยายย่อมได้ แสดงว่าการตั้งตัวแทนนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสองกรณีคือ หนึ่ง การแต่งตั้งแสดงออกชัดหมายถึงการตั้งตัวแทนโดยชัดแจ้งด้วยการมีสัญญาระหว่างกัน ซึ่งอาจกระทำด้วยวาจาหรือลายลักษณ์อักษรก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทและชนิดของตัวแทน แม้ตัวการอยู่ต่างประเทศก็แต่งตั้งตัวแทนให้ดำเนินการในประเทศไทยได้ เช่น นายดำตั้งนายแดงด้วยวาจา ให้เป็นตัวแทนไปซื้อของให้ หรือทำหนังสือแต่งตั้งนายขาวให้ไปทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ ทั้งสองกรณีดังกล่าวถือว่านายแดงและนายขาวเป็นตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งโดยชัดแจ้งจากนายดำ สอง การเป็นตัวแทนโดยปริยายหมายถึงไม่ได้มีการแต่งตั้งโดยชัดแจ้งจากตัวการ แต่โดยพฤติการหรือการกระทำที่ตัวการและตัวแทนปฏิบัติต่อกัน พอถือได้ว่าเป็นตัวแทน ซึ่งตัวแทนโดยปริยายนี้เกิดขึ้นโดยผลของกฎหมาย โดยกฎหมายมีความประสงค์เพื่อคุ้มครองบุคคลภายนอกผู้ทำการโดยสุจริตไม่ให้ได้รับความเสียหาย อันเนื่องมาจากการกระทำของบุคคลซึ่งอยู่เบื้องหลังของตัวแทน กฎหมายจึงได้บัญญัติเป็นบทปิดปากบุคคลที่อยู่เบื้องหลังตัวแทนนั้นให้ต้องรับผิดในฐานะเป็นตัวการ จะมาจะมาปฏิเสธในภายหลังว่าตนไม่ได้ตั้งตัวแทนเพื่อให้ตนพ้นความรับผิดไม่ได้